สวัสดีค่ะนัตตี้สัตพรหุยสุเนินที่ปรึกษาการขายมิตซูสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้นัตตี้อยู่กับ New XPANDER GT 2022 สีบรอนซ์เงินคันนี้ค่ะ พร้อมกับโปรฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะคะคันนี้นะคะนัตตี้ได้แถมอะไรให้กับโปรฟรีดาวน์ไปบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ชิ้นแรกเป็นตัวหนังสืออะคริลิกสีดำแบบนี้นะคะ ตรงจุดนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ส่วนไฟหน้าเนี่ยนัตตี้เปลี่ยนจากหลอดเดิมของเขาเป็นหลอดไฟ LED เพิ่มแสงสว่างในการเดินทางให้กับคุณลูกค้าไปด้วย และในส่วนด้านล่างนะคะนัตตี้แถมเป็นสเกิร์ตของ Nectar Auto Sport นะคะ อันนี้นะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำแดงแบบนี้นะคะ พร้อมไฟ Daylight 2 จุดซ้ายขวาเลย และตรงส่วนของสเกิร์ตเนี่ยสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะเอาเป็น Sport Rider M r i k e n Nectar Victor หรือ S Sporty นะคะนัตตี้มีให้เลือกมากมายเลยเดี๋ยวไปต่อในส่วนของด้านข้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็ก two-tone ขนาด 17 นิ้วนะคะ รัดด้วยยาง Bridgestone ขนาดยางอยู่ที่ 205 55 R17 นะคะ สวยแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยค่ะ ส่วนด้านฟิล์มนะคะนัตตี้แถมเป็นฟิล์มเซรามิกไฮคูบาโวให้นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถเลือกขนาดของฟิล์มได้ และฟิล์มตัวนี้นะคะนัตตี้รับประกันให้ถึง 7 ปีเลยทีเดียว สามารถเคลมได้เลยค่ะ และชิ้นถัดไปนะคะ เป็นคิ้วกันสาดนัตตี้แถมให้ถึง 4 บานเลย และในส่วนของเบ้ามือจับกันรอยเนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกสีเลือกลายได้ ในจุดนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นลาย Kevlar ทรงปีกนกพร้อมโลโก้สีแดงแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยนัตตี้ก็ยังแถมเป็นเซ็นเซอร์ท้าย 2 จุดให้ด้วยนะคะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับกล้องถอยหลัง และมีเส้นกะระยะขณะถอยหลังให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนภายในเนี่ยจอเขาก็ขนาด 9 นิ้วอยู่แล้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto และ MM Link ได้เลยค่ะ ซึ่งสะท้อนภาพหน้าจอจากมือถือของเราไปที่หน้าจอรถยนต์ได้เลยนะคะและภายในนะคะก็กว้างขวางมาก และเปลี่ยนเป็นเกียร์ CVT พร้อมเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ตัวนี้นะคะมีโปรฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย และผ่อนเพียง 13,232 บาท 84 งวดเท่านั้น หรือท่านไหนนะคะอยากได้ชุดแต่งรอบคัน จอหน้าจอกลางประตูท้ายไฟฟ้า ใช้เงินออกรถเพียง 19,000 บาทเท่านั้น หรือท่านไหนนะคะ ตั้งงบดาวไว้ในใจนะคะ อยากได้ชุดแต่งประมาณไหน ทักไลน์หานัตตี้ได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ natty_4930 หรือโทรหานัตตี้ได้เลยที่ 0619249759 นะคะ โทรหานัตตี้เลยปรึกษาได้เลยนะคะ เคสไฟแนนซ์นะคะ เอกสารการใช้ออกรถนะคะ หรือสเปครถยนต์ต่างๆนะคะ สามารถทักหานัตตี้ได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับวันนี้นัตตี้ขอตัวกลับบ้านก่อนค่ะ คิดถึงมิซูคิดถึงนัตตี้ค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.